ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหูด ฝันว่ามีหูดขึ้นที่มือมากมายเต็มไปหมด ฝันเห็นหูดขึ้นมือ ฝันเห็นหูดขึ้นที่เท้า แปลว่า ท่านจะถูกนินทาว่าร้ายจนเสื่อมเสียชื่อเสียง ฝันเห็นหูดขึ้นมือ ฝันเห็นหูดขึ้นเท้าไม่ดี จะเสียชื่อเสียงเพราะถูกนินทาว่าร้าย ฝันเห็นเพื่อนมีหูดขึ้นที่มือ แปลได้ว่า ท่านจะเสียชื่อเสียง เพราะคนใกล้ชิดเป็นต้นเหตุ ฝันเห็นหูดขึ้นตามร่างกายจำนวนมากมาย คุณมีศัตรูรายล้อม มีศัตรูหลายคน ฝันว่าเห็นหูดขึ้นทั้งตัวเนี่ย แปลว่าคุณมีศัตรูรายล้อม มีศัตรูขึ้นมากมาย ฝันเห็นหูดขึ้นตัวเนี่ย แปลว่ามีคนน่ะตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณ ฝันเห็นหูดขนาดใหญ่ แปลได้ว่ามีคนอิจฉาริษยา เพราะท่านรวยกว่า ฝันเห็นหูดขนาดใหญ่ แปลว่ามีคนซุบซิบนินทา เพราะอิจฉาที่ว่าท่านร่ำรวยกว่า เลขนำโชค 019 019 ขอให้ท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ